เห็นไหมปล่อยแป๊บเดียวแสงหมดเลย หนูจะปิดหน้าทำไมคะ
เท่ฮะ
เท่เหรอ
เท่
เท่ตรงไหนอ่ะ
ทุกตรง
เอาออกน่ารักกว่า จิ้มหน้านี่
มา
ดูตรงนู้นมีดาว หันหน้าไปฝั่งนู้นมันจะมีดาวนะ แต่หันมาหาพี่ก็จะมีใจอ่ะ
เนาะ
คนนี้ผมจองแล้วนะ คนนี้ผมจองแล้วนะอนาคตให้เป็นภรรยา รับรองไม่มีมาม่าถ้าเกิดว่าฉันรับบทเป็นจอร์จเธอก็จะเป็นซาร่าก็ทำให้ฉันสดใสพอหยุดน่ารักกับใครได้ไหมขอเธอชอบทำฉันใจสลายเพราะกลัวเธอไปสะดุดตาใคร
ลองไหม
อะไรนะ
บารมีหลวงปู่เข็ม กองไฟ
โห
สัก 8-9ไหม ยาว8 เมตรกองไฟยาว 8 เมตร
ดีเหรอ จะดีเหรอ จะดีเหรอ
แต่รู้สึกว่ามัน ยังไงไม่รู้อ่ะอยู่ตรงเนี้ย
ตรงนู้นก็ได้
ได้ยินไหมได้ยินเสียงแมงหวี่แมงวันไหม
ข้างหลัง
มันเหมือนมีอะไรตายอยู่ข้างในอ่ะ
โอ้โห โอ้โหในข้างหลังก็ได้
ยุงหรือว่าอะไรไม่รู้ แต่แบบวิวดีมากเลยดูดี
อ่ะตรงนั้นไง น่ะ ตรงที่มีกล่องอะ
ตรงนั้นน่ะนะ
ใช่
อ๋อ
วิวมันก็สวยเหมือนกันนะ
ใช่ใช่แต่มันมีแมงวันเยอะจังอ่ะ ข้างบนดีกว่า รถดับเฉยดับเครื่อง เอ้า เอ้า
มันโดดไม่ได้
วิ่งอ้อมก็ได้ แข็งแรงอยู่แล้วดูกล้ามขา
โห
ยังไงล่ะ ไงก็พาตุยก็พาไปหาหมอกันแล้วกัน
โอ้โห
เฮ้ย เห็นไหมปล่อยแป๊บเดียวแสงหมดเลย หนูจะปิดหน้าทำไมคะ
เท่ฮะ
เท่เหรอ
เท่
เท่ตรงไหนอ่ะ
ทุกตรง
เอาออกน่ารักกว่า จิ้มหน้านี่
มา
ดูตรงนู้นมีดาว หันหน้าไปฝั่งนู้นมันจะมีดาวนะ แต่หันมาหาพี่ก็จะมีใจอ่ะ
เนาะ
คนนี้ผมจองแล้วนะ อันนาก็ไทยเป็นภรรยา รับรองไม่มีมาม่าถ้าเกิดว่าฉันรับบทเป็นจอร์จเธอก็จะเป็นซาร่าก็ทำให้ฉันสดใสพอหยุดน่ารักกับใครได้ไหมขอเธอชอบทำฉันใจสลายเพราะกลัวเธอไปสะดุดตา
โอ้
มีใจหรือเปล่า
มี
แล้วกู <laughs> แนวนี้ซะด้วย <laughs> ทุกคน มีเหรอ มันต้องจ้องตากันซะละ
อืม
แล้วพงกหัวทำไมอ่ะ <laughs>
พี่ต้องใช้ของผู้ชายหรือเปล่า
อ๋อเหรอ
ใช่ท่านี้มันเป็นของผู้หญิงไหม
โอเค
ทำไมมันใกล้กันจัง
ใกล้เหรอ เห็นพี่ไม่ได้ใกล้นะของพี่อ่ะ มันเหมือนเพลงนั้นเลยอ่ะที่ส่งมาให้ฟัง ดูดีดวงจันทร์อย่างสวย แต่คนข้างหน้าสวยกว่า
โอ้ เป็นไป
อะไรคือเกินไป
ก็มันไม่รู้จะพูดอะไร
พี่เริ่มจำหนูได้นะเกินไป เกินไปเนี่ย
โห ก็หนูพูดจนติดแล้ว
หรอเกินไป
แล้วก็ติดพี่แล้วด้วย
ขี้โม้
ความจริง
จริงหรือเปล่า
จริง
มันมีท่าไหนวะ จริงจริงกอดคอหน่อยนี่ <laughs> น่ารัก กอดคอ
โห โห
กอดคอเป็นเสี่ยวเลยนะ
โห
หืม
แอบเบี้ยวนิดหน่อย
ใช่อยู่กลางคอ เราจะไม่ไปพาคารเราจะไปเห็นเกาะข้างหน้าไหม
เห็นนะ
เราจะไปเกาะนั่นเนี่ย
ไปได้เหรอ
ว่ายน้ำไปสิ ใช่เดี๋ยวพี่ว่ายน้ำไป
บ้า
จริงเนาะตรงนั้นน่ะ
บ้า เว้ย ชาติไหนจะถึง
ถึงวันเดียวดู
<laughs> ว่ายน้ำไปจริงเหรอ
ก็
ไม่ ไปจริงเหรอ
ไป <laughs> ไปเกาะข้างหน้านั้นไง
อ๋อ ขึ้นไม่ได้เหรอ
ขึ้นได้
อ๋อหนูก็นึกว่าเกาะตรงนู้นฝั่งซ้ายหนุน
ตรงไหน ไว้ไม่ใช่
หนูก็ว่าอยู่ว่าวันไหนจะถึง
เกาะข้างหน้านี้ พามาบ้านล้างด้วย
โอ้โห
แอบในบ้านด้วย
โห เกินไป
ชอบไอ้นี่ร้องเพลง
อ๋อ นี่
ว่าไงครับที่รัก
โห
เพลงจบเฉย ต่ออีกทีก็แล้วกัน
โอเค
คิดถึงไหม
คิดถึงค่ะ
นั่งฟังเพลงชิว
โอเค
ๆคลื่นกระทบฝั่งบรรยากาศมันได้จริงๆ ตอนแรกว่าดวงอาทิตย์มันจะตกดินนะแต่ทำไมมันไม่มีตกดิน
รอก็ได้
ได้ครับ ไม่เบื่อนะ
ไม่เบื่อค่ะ
ครับ เธอจะมีแต่ฉันที่รักเธอ เธอจะมีแต่ฉันที่รักเธอ โอ้โอ้
ทำไมพี่อาโกยน่ารักจัง
อยู่ก็น่ารัก และรักเปล่าล่ะ
ไม่รู้
อยู่ครับ
ค่ะ
แค่นี้สบาย
น่ารักเกิน
โถ
จูครับ
ฮะ
น่ารักเกิน
อ้าว หนูน่ารักตั้งหลายรอบ
อืม
ไม่บอกรักบ้างเหรอคะ
รักอยู่นะครับ อยู่ไม่มีใครจริงเปล่า
ไม่มีใครเลย มีแค่พี่อ่ะ
อยู่เราคุยกันมากี่วันแล้วครับ
โห
โห โหนี่คือจำได้
ดูดูแป๊บ
<laughs> ดูก่อนด้วย
อ่า กี่วันก็ไม่รู้
ตั้งแต่ไหนเนี่ย
ก็ เกือบจะอาทิตย์หนึ่งแล้ว
ใช่เหรอ
ใช่
ตั้งแต่วันที่10อะ
ก็
ก่อนนั้นอีกหรือเปล่า
อาทิตย์หนึ่ง ไม่แน่ใจอ่ะ
ไม่ที่คุยจริงจังนี่ก็ไม่นานใช่ไหม
อ๋อถ้าคุยจริงจังอะไม่นาน
แต่ถ้าคุยกันตั้งแต่แรกนู้น นู่นนี่นานป่ะ
ถ้าตั้งแต่แรกก็วันที่8
จำดีจังอะ
ก็10 วันแล้ว
10วันแล้ว
ตั้งแต่รู้จักกัน
10วันแล้วเหรอ อยากจะบอกรัก ให้เข้าใจ กัน อยากให้เธอคนเดียวเท่านั้น มาเข้าใจ อยากจะบอกรักในทุกทุกวัน อยากให้ฉันคนเดียวคนนี้ ฝันไม่ไกล ไอ้ แต่คนอย่างฉันจะพอมีสิทธิ์บ้างไหม ที่จะทำหน้าที่เป็นแฟนของเธอได้ไหม เธอต้องการอะไรฉันก็พร้อมจะให้ เธออยากไปที่ไหนฉันจะพาเธอไป ในหัวใจก็มีแต่เธอเท่านั้น ส่วนหัวใจก็มีแต่เธอเท่านั้น ฉันขอสัญญาว่าจะไม่ทำให้เจ็บช้ำ จากนี้ไปจะรักแต่เธอเท่านั้น คนเดียว คนดี พี่จะรอวันนั้น
โอเค
โอเค สัญญาก่อน
สัญญาค่ะ
น่าลกเออน่ารัก เอาให้แน่ใจก่อนใช่เปล่า
ใช่
กลัวพี่มีคนใหม่เหรอ
ใช่
ไม่ต้องกลัวหรอก มีแค่ยู ในใจมันมีแต่ยู
ขี้โม้
ดูร้องเพลงยังยิ้มเลยเห็นไหม ยิ้มทำไม
อะไร
หนูยิ้มทำไม
ไม่ได้ยิ้ม
แก้มปีเลยนะ
หนูไม่ได้ยิ้มซะหน่อย
อ๋อ
พี่นั่นแหละยิ้มหรือเปล่า
หรอ ถ้าพี่อยากจะขออะไรสักอย่างได้ไหม
ขออะไรอ่ะ
ได้หรือเปล่าล่ะ
ถามพี่ก็ลองบอกมาก่อน
ขอก่อนนะเปล่า
ไม่พี่บอกมาก่อน
<laughs> อย่าขี้โกงนี่
ได้ไหมมันจะได้แบบแฟร์ๆกับหนู
พี่แฟร์อยู่แล้ว
พี่บอกมาก่อน
ตั้งแต่เล่นเกมหอมแก้มแล้วพี่แฟร์สุดแล้ว
โห
ขอ ไม่ให้อยู่ไปน่ารักอย่างเงี้ยกับใครโอเคไหม แต่กับพี่คนเดียว
หนูก็ไม่ได้ไปน่ารักกับใครสักหน่อย
ไม่พูดถึงไง
น่ารักกับพี่คนเดียวก็เกินพอแล้ว
ไม่ให้ไปน่ารักกับใครแบบเนี้ย โอเคไหม
ได้ โอเคค่ะ
โอเคครับ
หนู
ใช่เดี๋ยวเราจะไปกอดกันอยู่ในบ้านล้าง ตอนนั้น
ฮ่า น่ากลัว
<laughs> นี่ กอดเสร็จแล้วผลักพอดีเลยอุ้ย <laughs> ไม่ไม่ไม่
โอ้โห ไม่ดี
อืม แอบหอมแก้มนะ
น่ารักชะมุด
น่ารักเป้า
น่ารัก
รักจริงเป้า
จริง